คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTS Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTS Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTS Market Beat นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคมนะครับ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ะครับก็เราพบกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะครับสำหรับวันอังคารที่ผ่านมานะครับเปิดว่าเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยไม่มีรายการ MTS Market Beat นะครับ ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ เพราะว่าเราออก ตัวของการคาดการณ์ราคาทองคำปี 2024 ไปเพิ่งออกไป 2 ตอนนี้นะครับ ที่จริงยังขาดตอนที่ 3 นะครับ ปรากฏว่า ผมมองเป้าของราคาทองคำนะครับไว้ที่ประมาณ 2,100 เหรียญนะครับ ปรากฏว่าเมื่อตอนวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาขึ้นไปฮิตทะลุเป้านะครับ แล้วก็ทำ all time high ในรอบประวัติศาสตร์ของราคาทองคำจนได้นะครับ ก็คือขึ้นไป ทะลุนะครับ 2,100 เหรียญ แล้วก็ขึ้นไปถึงระดับ 2,140 เหรียญเลยนะครับ แต่ก็เหมือนกับ สวรรค์ล่มนะฮะ เพราะว่าขึ้นไปแล้วก็ยังยืนไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไร นะครับร่วงลงมานะครับ แล้วก็ร่วงลงมาด้วยความรุนแรงเลยนะครับ วันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยกลับลงมาอยู่ในโซนประมาณ 2,020 นะครับ แล้วก็วันพฤหัสนี้นะครับ ก็คือวันที่เรา live กันอยู่ตอนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 2,030 เหรียญ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าที่ขึ้นมานะครับ2,100 แล้วร่วงลงไปมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วผมคาดการณ์ไว้นะครับ จากที่ถ้าใครดูติดตามตัว Market Beat นะครับ EP 1 กับ EP 2 เรื่องของราคาทองคำ ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น 2,100 เหรียญในปี 2024 นะครับ ปรากฏว่ามาเร็วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเจ้ามือดูอยู่หรือเปล่าฮะก็เลยลากโชว์เลยนะครับ ก่อนที่จะร่วงลงมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทองคำไป 2,100 เหรียญแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นกลับมาที่เดิมหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเลข วันศุกร์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขสำคัญของราคาทองคำก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับหรือว่า non farm payroll นะครับทีนี้ถ้าดูตัวเลขเดียวอาจจะไม่จุใจครับผมเอาตัวเลขมากางให้ดูเลยนะครับว่าตัวเลขมันเป็นยังไงแล้วมีอิทธิพลกับราคาทองคำยังไงนะครับเดี๋ยวคงได้มาดูกันนะครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูภาพของ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับเรามาดูภาพของราคาทองคำเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำค่อยๆคืบคลานขึ้นมานะครับแต่วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยแตะอยู่ที่ระดับประมาณ 2,070 เหรียญนะครับถ้าดูจากชาร์ตจะสังเกตว่าก็เป็นจุดที่ high เดิมนะครับผมเคยบอกไว้ว่าจุดบริเวณนี้จะเป็น high เดิมนะมีอยู่4ครั้งนะครับ2เห็นไหมฮะ3แล้วก็4นะครับจุด4ครั้งของการขึ้นมารอบ ปีตั้งแต่ปี 2020 นะครับจนถึงปี 2023 มีขึ้นมาทั้งหมด4ครั้งแล้วก็เป็นจุดทดสอบนะครับแล้วก็ยังผ่านไปไม่ได้ นะครับ ผมก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะขึ้นไปจ่อๆบริเวณสัก 2,070 ได้แต่ยังผ่านไม่ได้ปรากฏว่า เช้าวันจันทร์นะครับเวลาประมาณเปิดตลาดในตลาดต่างประเทศนะครับก็คือเปิดตลาดแรกคือที่ออสเตรเลีย นะครับปรากฏว่าช่วงตั้งแต่ 6:30 นนะครับ 6:30 นราคาทองคำ break out ครับแล้ว break เหนือระดับประมาณ 2,070 นะครับใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะครับทะลุเหนือ 2,100 แล้วก็ไป target 2,145 ถึง 49 เหรียญนะครับก่อนที่จะ ดิ่งลงมานะครับเหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่น่าประหลาดใจอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดนะครับในเชิงเทคนิค มันเป็นจุดที่เรียกว่าจุด แนวต้านสำคัญนะครับแล้วมันเป็นแนวต้านสำคัญในราย day ในราย week ด้วยรวมทั้งเป็นในราย month ด้วย นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวต้านที่เป็น all time high นะครับเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เหตุการณ์อะไรที่น่ากังวลมากนักนะครับของการขึ้นราคาทองคำแต่อาจจะทำให้มีนักลงทุนที่วาง stop loss ไว้ นะครับประสบปัญหาขาดทุนนะครับจุดนี้นะครับเขาเรียกว่าstop hunting นะครับหรือว่า มีคนตั้ง stop loss ไว้จุดเดียวกันมากๆนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็น trader รายย่อยนะครับหรือว่าจะเป็น trader รายระยะกลางขึ้นมานะครับมันเกิดเขาเรียกว่า stop loss นะครับก็คือจุดที่เขาวาง stop loss เนี่ยอาจจะวางเหนือระดับประมาณ 2,080 ขึ้นมานะครับแล้วปรากฏว่าในช่วงเช้าวันจันทร์เนี่ยในตลาดออสเตรเลียเนี่ย volume ค่อนข้างจะเบาบางไม่ได้เยอะเหมือนในช่วงตลาด prime time ช่วง2 ทุ่มจนถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งในช่วงตลาดอเมริกา นะครับมันทำให้เกิดการ stop hunting ครับก็คือเกิดลักษณะที่ stop loss พร้อมๆกันเวลาลูกค้าถือสถานะ short ใช่ไหมครับ ก็เป็นการวาง stop ไว้ก็คือเราเล่น short เวลา stop เนี่ยเราต้องซื้อกลับก็คือ buy กลับ นะครับพอเวลามันเหมือนกับมัน stop พร้อมๆกัน เพราะว่าราคามันมีคนซื้อขยับขึ้นไปให้มันผ่านแนวต้านนะครับ พอมัน stop พร้อมกันบรึ้มขึ้นมานะครับมันก็เลยเกิดแรงซื้อมหาศาลที่โถมเข้ามา และอาจจะเกิดจากtrailing ที่ลูกมีนักทุนรายใหญ่วางเอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเบรกตามแล้วจะซื้อทะลุขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณของพวก robot trade ต่างประเทศด้วย นะครับพอมันทะลุขึ้นไปมันก็เลยขึ้นไปกวาดราคานะครับประกอบกับเรื่องของ volume ที่เมื่อกี้ผมบอกไว้แล้วว่ามันค่อนข้างจะน้อย มันก็เลยเกิดแรงซื้อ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 ทะลุขึ้นไป นะครับก็ใช้เวลาเร็วแล้วก็แรงด้วยนะครับ ก็คือทะลุจาก 2,080 ทะลุขึ้นไปจนถึงระดับ 2,100 แล้วก็เอาไม่อยู่ครับ ขึ้นไป 2,120 เหนือวัน130 แล้วก็ไปจบที่ประมาณ 2,140 นะครับพอเหตุการณ์นี้มันจบลงนะครับ มันก็ เริ่มคลายแล้วก็เริ่มค่อยๆลงมานะครับ แต่ปรากฏตอนลงเนี่ย มันก็เนื่องจากว่าอาจจะมีคนไปซื้อตามเขาอีกนะครับพอมันหลุดแนว 2,001 ลงมา หรือ 2,070 ลงมา มันก็เกิด stop ข้างล่างอีกนะครับ มันทำให้ราคากวาดลงมาข้างล่างอีกรอบหนึ่ง นะครับ เหตุการณ์นี้ก็เป็นความผันผวนของตลาดนะครับ แล้วก็เกิดในช่วงที่เข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่นักกองทุนต่างๆเนี่ย เวลาสินค้ามันใกล้ target นะครับเขาก็มีการปรับขายทำกำไรลงมานะครับ อย่างพวกที่เขาเป็น active fund หรือว่า passive fund ที่เขาลงทุนในตัวของ asset allocation อย่างเช่นทองคำหรือ Bitcoin เนี่ยเขาก็มีการล็อกทำกำไรลงมา จะสังเกตว่า ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยทองคำกับ Bitcoin มันวิ่งสวนทางกันอยู่นะครับ ก็คือทองคำขึ้น Bitcoin ก็ไม่ได้ขึ้น พอทองคำขึ้นปุ๊บโดนขายมา Bitcoin กลับขึ้นใหม่ๆทะลุ 40,000 เหรียญต่อดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ1เหรียญต่อ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยก็พุ่งทะลุขึ้นมานะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากกองทุนต่างประเทศหลาย ๆ กองด้วยที่เขา เหมือนกับว่า rotate กันนะครับขายทองไปซื้อบิตคอยนะครับเดี๋ยวบิตคอยพอขึ้นไปถึงเป้าก็อาจจะลงมานะครับแล้วก็ทองคำก็เด้งกลับขึ้นใหม่ นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดต่างประเทศที่ผมดูเนี่ยเขาให้สถานะระหว่างบิตคอยกับทองคำเนี่ยในสถานะที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับก็คือเป็น safe haven นะครับเหตุการณ์ในวันจันทร์ก็เลยคนที่อาจจะถือสถานะ short ที่ 1 ไม่ได้วาง stop loss ไว้ก็อาจจะเสียหายเยอะนะครับก็คืออาจจะโดนหรือว่าไม่ได้มี money management ในพอร์ตก็อาจจะเสียหายเลยขึ้นมา cut loss นะฮะหรือคนที่วาง stop loss ไว้ นะครับก็อันนี้ถ้าวางไว้ตรง high พอดีก็รอดไปนะครับแต่ก็อาจจะเสียใจครับเพราะสุดท้ายมันวกกลับลงมานะครับแต่ถ้าคนไม่ได้วาง stop loss ไว้แล้วโดนกวาดล้างพอร์ตอันเนี้ย ก็ถือว่านานๆเกิดทีครับแต่ก็ต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าถ้าเราเทรดแบบสินค้าไปที่มี leverage เนี่ยเราต้องวาง stop loss ด้วยนะครับอันนี้ก็ อธิบายให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟใน time frame Weekly นะครับเห็นไหมฮะขึ้นมาครั้งที่ 4 พอดีเลยฮะครั้งที่ 4 นะครับครั้งที่ 4 ก็เป็น lucky เลยนะครับก็ปื๊ดขึ้นไปชนถึง 2,040 นะครับภาพใหญ่ก็ไม่ได้เสียทรงขาขึ้นนะก็เป็นการชนแนวต้านครับผ่านแนวต้านแล้วลงมาวกกลับลงมานะครับอันนี้เป็นภาพรายสัปดาห์นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า sideway สักระยะหนึ่งอาจจะกลับขึ้นไปหมอก็ได้นะครับผมยังมองว่าน้ำหนักขึ้นก็ยัง เป็นเหมือนเดิมนะครับส่วนไอตัว Market Beat ไอตัว EP 3 เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ราคาก็ผันผวนผมก็เลยสลับมาเป็นการ live ตามข่าวข้อมูลก่อนนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เรามาต่อกันนะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง นะครับก็สัปดาห์นี้นะครับเมื่อวันอังคารมีการประกาศตัวเลขหลายตัวเลขไปนะครับหลักๆก็คือมีเรื่อง job opening นะครับหรือว่าตัวเลข เปิดรับสมัครงานใหม่ปรากฏว่าล่าสุดออกมาไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ยังลงต่อเนื่องนะเทรนด์จะสังเกตเทรนด์นะครับก็เป็นลักษณะเป็น rebound แล้วลงนะ เนี่ยนะครับ rebound แล้วลงล่าสุดตัวเลขรับสมัครงานใหม่อยู่ที่ประมาณ 8,730,000 ตำแหน่งพูดง่ายๆก็คือบริษัทต่างๆเริ่มลดคนงาน ในการสมัครงานลดลง นะครับการ rotate เรื่องของพนักงานเริ่มลดลงเรื่อยๆแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัว นะครับ consensus คาดการไว้9ล้าน3ตรงมาเหลือ8ล้าน7นะครับก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งประกาศคืนนี้แต่ว่าผมไม่เอาตัวเลขมาให้ดูแบบ เป็น week ผมเอา average 4 สัปดาห์มาให้ดูเป็นรายเดือน นะครับความน่าสนใจของตัว jobless claim ก็คือ jobless claim เนี่ยมันเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหมายความว่าถ้าคนตกงานแล้วยังไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานใหม่ก็ต้องไปขอ jobless claim ถ้ามันเพิ่มขึ้นมากๆเป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับ ดังนั้นมันมีโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐจะพาไปสู่เรื่องของ recession จะมากขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะสังเกตตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยมันไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเคยลงมาทีนึงครับแต่ก็ไต่ระดับกลับขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 220,000 คนต่อ สัปดาห์แล้วนะครับก็ยังไม่ไปถึงประมาณ 200,000 220,000 230,000 นะครับแต่ก็มีสัญญาณว่ามันกลับขึ้นมาในเชิงบวก นะครับก็คือคนตกงานมากขึ้น ในเชิงเศรษฐกิจก็คือเป็นลบนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะสังเกตมันล้อไปกับตัวเลขที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็คือ job opening ที่มันออกมาไม่ค่อยดี นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับประกาศวันพรุ่งนี้ซึ่งสำคัญมาก นะครับตอนนี้ FED จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนธันวาคมเดือนนี้นะครับสัปดาห์หน้าประมาณวันที่15ธันวาคมนะครับก็ล่าสุดเจโรม พาวเวลวันศุกร์เนี่ยส่งสัญญาณมาชัดเจนนะครับว่าก็ ถ้าจะลดอัตราดอกเบี้ย นะครับยังไม่ใช่ถึงเวลาเจโรม พาวเวลคงไม่ส่งสัญญาณชัดขนาดนั้นก็คือบอกว่ายังไม่คิดว่าจะรีบลดดอกเบี้ยแต่เศรษฐกิจสหรัฐอาจจำเป็นต้องดูข้อมูลต่างๆเพื่อประกอบการตัดสินใจในการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ย แสดงว่าเจโรม พาวเวลก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันพูดง่ายๆก็คือตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันจะชะลอตัวหรือเปล่าถ้าชะลอตัวมากๆอาจจำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ย นะครับ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวผมขอเท้าความสั้นๆก่อนนะครับ คือตอนนี้หลายคนมองว่าลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวทองจะต้องขึ้นพีคๆนะครับอันนี้เป็นความจริงแค่ครึ่งเดียวนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยมันมี2แบบนะครับก็คือลดแบบ ช้าๆนะครับลดแบบช้าๆถ้าลดแบบช้าๆเนี่ยจะเป็นผลดีกับสินทรัพย์เสี่ยง นะครับ ก็คือลดค่อยๆลดทีละสลึงแล้วหยุดแล้วลดนะครับอันที่2ก็คือลดแบบกระโชกโฮกฮากเลยก็คือลดที50ตังค์ 1% 1% ลงมาเร็วๆแรงๆอันเนี้ยสินทรัพย์เสี่ยงช่วงแรกจะมีผลกระทบในเชิงลบก่อนนะครับอาจจะกระแทกแรงด้วยทองคำอาจจะลงก่อนแล้วค่อยขึ้น นะครับเดี๋ยวเราคงต้องจับตาดูว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นยังไงและมีผลกับอัตราดอกเบี้ยแบบลงเร็วๆหรือลงค่อยๆลง ซึ่งมันจะมีผลกับยิวครับนะครับแล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาค่อยคุยกันในช่วงปลายปีว่า FED จะมองแบบไหนหลังจากการประชุม FED ผ่านพ้นไป นะครับ มาต่อกันนะครับเรื่องของ unemployment rate นะครับก็จะประกาศวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.9 นะครับก็ถือว่าผมมองว่าตลาดน่าจะรับรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ก็ตัวเลขของคน ตกงานเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาในมุมมองเชิงที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจะสังเกตว่าตั้งแต่ต้นปี 3.4 3.5 3.7 แล้วตอนนี้ขยับขึ้นมา 3.9 แล้วก็ คิดว่าถ้าเกิดว่าออกมา 4% อย่างเงี้ย จะมีผลกับราคาทองคำแบบพุ่งแน่เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ออกมา 4% เนี่ยผมคิดว่า ทองคำอาจจะสวิงอยู่ในกรอบบริเวณ 2020 ถึง 2030 ก่อนนะครับ ส่วนอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือตัวเลขnon farm payroll นะครับ non farm payroll คาดการณ์ว่า จะออกมาอยู่ที่ประมาณ 180,000 ตำแหน่ง นะครับ 180,000 ตำแหน่งนะครับก็ ถามว่าดีไหมระยะสั้นระยะหลังๆเนี่ยเริ่มออกมา drop นะออกมา drop เรื่อยๆออกมา drop ลงเรื่อยๆนะครับเทรนออกมาเริ่มลง นะครับแต่ผมมองว่าน่าจะล้อไปกับตัวเลข ADP ซึ่งออกมาไม่ดีเมื่อคืนนี้ด้วยดังนั้นโดยภาพรวม Non Farm Payroll น่าจะออกมาชะลอตัวลงนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเริ่มส่งสัญญาณที่เป็น bad news ละเริ่มส่งสัญญาณว่าเป็น bad news กับเศรษฐกิจนะครับก็คือเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะเข้าสู่ภาวะเริ่มชะลอ นะครับแต่ส่วนจะ recession หรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องจับตารอดูกันต่อไปแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสัญญาณบวกเกี่ยวกับราคาทองคำนะครับ อันนี้ผมก็เอาตัวของชาร์ตที่ ใช้ตัวเลขคนตกงานตัวเลขการจ้างงานแล้วก็อัตราดอกเบี้ยให้ดูนะครับก็ทำมานะครับก็ถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วง Hamburger Crisis นะครับช่วงนั้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงเห็นไหมฮะ นะครับก็สังเกตว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็คือ ตัวเลข การจ้างงานนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยมันลงเลยเห็นไหมฮะ และอัตราดอกเบี้ยเป็นไงฮะอัตราดอกเบี้ยก็ลงตามนะครับส่วนตัวเลขคนตกงานก็พุ่งขึ้นไป แสดงเห็นอย่างหนึ่งว่าอัตราดอกเบี้ย ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรและตัวเลขคนตกงาน มีทิศทางไปในทิศทางที่คล้ายคลึงกันอัตราดอกเบี้ยลงเศรษฐกิจแย่คนตกงานมากขึ้นการจ้างงานลดลง นะครับช่วงโควิดเป็นเหมือนกันไหมช่วงโควิดก็เป็นเหมือนกันนี่คืออัตราดอกเบี้ยครับสุดท้ายแล้วก็อัตราดอกเบี้ยลงนะครับ การจ้างงานเส้นสีฟ้าคือ non farm payroll เป็นไงครับลงเห็นไหมฮะตัวเลขคนตกงานเส้นสีชมพูก็ปรับตัวพีคขึ้นไป นะครับซึ่งอันนี้ก็เกิด recession ทั้งคู่นะแฮมเบอร์เกอร์เกิด recession โควิดเกิด recession ทีนี้คำถามคือตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้อัตราดอกเบี้ยเรากำลังพีคครับ จะสังเกตว่าตัวเลขอะไรฮะตัวเลขการจ้างงานเริ่มเป็นไงฮะเริ่มโค้งลงมา ตัวเลขคนตกงานยังไม่ขึ้นแต่อยู่ในระดับที่ไม่มี new low กำลังเพิ่มกลับขึ้นไป นะครับ นะฮะฉะนั้นตอนนี้ก็คงต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าการตัวเลขการจ้างงานตัวเลขคนตกงานและ อัตราดอกเบี้ยของ FED มันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวที่สอดคล้องมากที่สุดก็คือหลังจากอัตราดอกเบี้ยลงทองคำก็จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับหรือปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับ นะครับ อ่ะนะครับเมื่อกี้เราก็สรุปตัวเลขไปนะครับก็คาดการณ์ว่าจะออกมาไม่ดีนะครับแล้วก็ถ้าตัวเลขคนตกงานทะลุเกินหลัก 4% เนี่ยทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะพลิกทะลุขึ้นมาเหนือ 2030 อีกครั้งหนึ่งได้ นะครับอ่ะทีนี้ดูตัวเลขอื่นๆนะครับที่ผ่านมาเนื่องจากว่าวันอังคารไม่มี live นะครับผมก็สรุปตัวเลขมาให้ดู 3-4 ตัวที่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ นะครับก็ตัวเลขแรกก็คือตัวเลข GDP นะครับตอนนี้ FED สาขาแอตแลนตาเนี่ยมีการคาดการณ์ GDP now นะครับหรือว่า GDP คาดการณ์ ในช่วง quarter 4 ปีนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลงนะครับ เส้นสีเขียวนะครับตัวเส้นสีฟ้านี่คือ consensus นะครับ consensus เนี่ยมันคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณสัก 1.1.3 นะครับตอนนี้ลงมาใกล้เคียงกับ consensus แล้วนะครับประมาณ 1.3% นะครับก็คือตัว GDP now เนี่ยมันเริ่มลงครับแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มเข้าสู่ภาวะชะลอตัว นะครับทีนี้ถามว่าตัว GDP เนี่ยมันก็คือ C บวก I บวก G บวก X ลบ N ใช่ไหมครับ ภาพที่เป็นภาพหลักๆของอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นภาพ consumption กับภาค investment นะครับแล้วก็ภาคนำเข้าส่งออกนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าเราดูตัวเลขภาคการผลิตนะครับที่เกี่ยวกับภาคนำเข้าส่งออกแล้วก็ภาคการบริโภคเนี่ยนะครับก็ส่งภาวะที่ลดลงเหมือนกันก็คือตัวเลข ISM Manufacturing PMI นะครับหรือว่าตัวเลขภาคการผลิตปรากฏว่าล่าสุดปรับตัวลดลงนะอยู่ที่ระดับ 46.3 นะครับเพิ่งประกาศไปเมื่อตอนต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัญญาณตรงนี้ก็คือถ้าต่ำกว่า 45 เป็นสัญญาณที่เกิด recession นะครับอันนี้ก็เขาทำให้ดูว่าทุกครั้งของการลงมาเนี่ยแล้วต่ำกว่า 45 เนี่ยมันเกิด recession ไม่ว่าจะเป็นปี 2000 นะครับปี 2009 นะครับรวมทั้งปี 2020 นะครับลงมาก็เกิด recession ทันที นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ต้องระมัดระวังนะครับ นะครับส่วน ตัวของทางบลูมเบิร์กนะครับเขาคาดการณ์นะครับเรื่องของ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับว่าปีนี้ปีหน้าปี 2024 จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังไงปรากฏว่าล่าสุดนะครับก็คาดการณ์ว่า ECB จะเป็นธนาคารกลางแรกนะครับที่เริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยพร้อมกับ Bank of America นะครับ FED เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดในช่วงพฤษภาคมปีหน้านะครับตัวของBOE นะครับก็ น่าจะปรับลดในเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ Bank of New Zealand ก็จะเดือนสิงหาแล้วก็ธันวาคมจะเป็นBank of Australia นะครับ SNB ก็เป็นซาอุดิอาระเบียนะครับคาดการณ์ว่าจะประมาณเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันจะเริ่มค่อยๆปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาฉะนั้นก็ปีหน้าเนี่ยโทนมันจะเข้าสู่โทนที่เรียกว่าเงินเฟ้อปรับตัวลดลงอัตราดอกเบี้ยเริ่มชะลอแล้วก็ลงเศรษฐกิจต้องจับตาดูว่าจะเป็น soft หรือ hard landing นะครับ ส่วนเรื่องของตลาดราคาทองคำกับเรื่องของหุ้นนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ S&P กับดาวโจนส์เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะก็เลยมีกระแสคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดว่าปีหน้าเริ่มเกิด recession เนี่ย อาจจะเกิดการ rotate กันระหว่างตัวของตลาดหุ้นสหรัฐกับตัวของราคาทองคำขึ้นมาได้อันนี้ผมเอาสถิติมาให้ดูเหมือนกันนะครับก็เป็นสถิติของราคาทองคำเมื่อเทียบกับ S&P 500 ก็สถิติก็น่าจะชัดเจนนะครับช่วงที่ ตลาด ทองคำเนี่ยเส้นสีฟ้านะครับเป็น bull market เห็นไหมครับตลาดหุ้นสหรัฐก็จะเป็น bear market นะครับ แล้วก็ช่วงที่ตลาดหุ้น เป็น bull เป็นกระทิงนะครับ S&P 500 นะครับทองคำก็จะลง นะครับล่าสุดนี่ช่วงประมาณปี 2008 ถึง 2010 ทองคำก็เป็น bull market นะฮะ นะครับแล้วก็ S&P 500 ก็เป็น bear market นะครับตั้งแต่ช่วงปี 2020 เป็นต้นมาก็ทองคำกับ S&P 500 ก็สลับกันขึ้นสลับกันลงฉะนั้นก็ต้องจับตาดูในรอบนี้เพราะว่าทั้งทองคำก็ขึ้นทั้ง S&P 500 ก็ขึ้นนะครับมันต้องมีตัวหนึ่งที่ปรับตัวลดลงแรงๆนะครับ แล้วก็อาจจะนำพาให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับเมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลงแล้วนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็หลุดระดับ72เหรียญต่อบาร์เรลนะแล้วก็หลุดลงมานะครับลงไป low ที่ระดับ69นะครับตัวเลขเงินเฟ้อคงจะไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะละ นะครับเพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยเริ่มลดลงต่อเนื่องนะครับ การที่ OPEC พยายามที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่แล้วล่ะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันเข้าสู่ภาวะชะลอตัวจีนยังมีปัญหาอยู่นะครับตัวของ credit rating จีนก็ ถูกปรับลดลงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจีนปี 2024 เนี่ยหลายๆฝ่ายก็ยังกังวลอยู่นะครับเพราะว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ยังเป็นปัญหาตอนนี้มีปัญหาเรื่อง shadow banking หรือธนาคารเงาด้วยนะครับก็ตัวของรัฐบาลกลางจีนก็ยังไม่กล้าเร่งในการที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะกลัวเงินทุนไหลออกเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยระหว่างหยวนกับดอลลาร์สหรัฐยังต่างกันเยอะฉะนั้นคงต้องรอปีหน้าให้เงินดอลลาร์สหรัฐให้อัตราดอกเบี้ยลงมาก่อน นะครับตอนนี้ทางจีนก็ทำได้อย่างเดียวก็คือเป็นนโยบายทางการคลังออกมาอย่างเดียวนะครับคือกระตุ้นการลดต่างๆแต่ยังลดอัตราดอกเบี้ยมากไม่ได้นะครับเพราะกลัวความต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐกับจีน น นะครับตัวของราคาน้ำมันดิบที่ลงมาก็สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจโลกกำลังเข้าสู่ภาวะที่ค่อนข้างจะเปราะบางพอสมควร นะครับ ส่วนตัวของ Central Bank นะครับอันนี้เอามาจากWorld Gold Council นะครับล่าสุดปีนี้เป็นปีที่เขาน่าจะแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่า ETF เนี่ยเขาไม่ค่อยซื้อทองนะครับปีนี้เป็นปีที่ Central Bank หรือว่าธนาคารกลางเนี่ยซื้อทองเข้ามาเยอะ ล่าสุดนะครับเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยยังซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะตุลาคมซื้อมาประมาณ50ตันได้นะครับโดยประมาณซื้อมา50ตันแล้วก็ปีนี้ตัว asset ของตัวธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเป็นบวกนะครับก็คนที่ซื้อมามากที่สุดปีนี้ก็ จีนครับก็คืออันดับหนึ่งเลยจีนซื้อมา200ตันอันนี้แค่โชว์แจ้งเป็น report นะผมคิดว่ามีนอก report อีกเยอะนะฮะอันดับ2โปแลนด์ฮะอันดับ3สิงคโปร์นะครับมีลิเบียมีอินเดียซื้อเพิ่มเข้ามาก็สังเกตว่ากลุ่มประเทศที่ซื้อเข้ามาอยู่ในกลุ่มบริกหลายประเทศนะจีนอินเดีย นะครับ แล้วก็ ประเทศที่ขายหนักๆก็เป็นตุรกีนะฮะ ตุรกีมีปัญหาค่าเงินลีราอ่อนค่ามีคาซัคสถานอุซเบกิสถาน นะครับมีกัมพูชาด้วยที่ขายออกมานะครับส่วนพี่ไทยปีนี้ไม่ได้ซื้อเนื่องจากว่าปีก่อนซื้อมาเยอะละ นะครับซื้อมาเยอะพอสมควรอยู่ นะครับ ส่วนตัวของ ETF PDF ปีนี้มันก็น่าจะแปลกครับเพราะว่า SPDR รวมทั้ง ETF ต่างๆเนี่ยไม่ได้ซื้อทองเข้ามาเยอะมากปีนี้หนักไปทางด้านขายด้วยนะครับผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจาก Bitcoin ครับเพราะว่าเงินมันถูกแบ่งออกไปเป็น2ก้อนนะครับก้อนหนึ่งอาจจะเข้าไปซื้อในตัว Bitcoin เพิ่มเติมนะครับปีนี้ราคาทองคำขึ้นแต่ตัวของ ETF ปริมาณการซื้อไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม นะครับชาร์ตนี้ยังไม่ชัดอ่ะดูให้ดูชาร์ตนี้ฮะ ชาร์ตนี้จะสังเกตนะฮะ เส้นที่เป็นก้อนเนี่ยสีเขียวสีม่วงเนี่ยก็คือปริมาณการถือครอง มันลดลงเห็นไหมฮะมันลดลงมันลดลงสวนทางกับราคาทองคำนะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยแสดงเห็นว่าแต่ก่อนมันจะล้อไปทิศทางเดียวกันเห็นไหมฮะแต่ตอนนี้มันเริ่มสวนกันออกมาก็เป็นเรื่องของ การปรับพอร์ตนะครับการปรับพอร์ตลดเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็ ไม่แปลกครับช่วงนี้นะครับตัวของ Bitcoin ก็ขึ้นเป็น 40,000 แล้วอันนึงก็เรียกว่าทองคำดิจิตอลอันนึงเรียกทองคำจริงๆนะครับก็ถือว่าดีทั้งคู่แหละฮะไม่ได้ใครดีมากกว่าใครดีน้อยกว่านะครับก็ Bitcoin ก็ดีนะครับเป็น สกุลเงินที่ดิจิตอลนะครับทองคำก็เป็นเงินตราโบราณที่ทรงพลานุภาพที่สุดนะครับดังนั้นก็ดีทั้งคู่เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ week นี้นะครับก็เดี๋ยวเราดูในกราฟในเชิงเทคนิคกันนิดหนึ่งนะกราฟในเชิงเทคนิคเป็นยังไง นะครับล่าสุดราคาทองคำนะครับก็นี่ฮะอันนี้กราฟรายชั่วโมงนะครับที่หลุดลงมานะครับถ้าใครเล่นตามเทคนิคก็คือ break out นะครับแล้วหลุดตรงจุดที่หลุดก็คือประมาณ 2,070 เนี่ยแหละพอหลุดปั๊บก็ลงเลยนะครับกระแทกลงมารอบแรกนะครับกระแทกลงมารอบแรก นะครับกระแทกลงมารอบแรกแล้วก็เด้งกลับแล้วกระแทกโลอีกนะครับลงไปถึงแนว 2,000 เกือบ 2010 เลยนะก่อนที่จะฟื้นกลับขึ้นมาระยะสั้นๆเนี่ยก็ผมคิดว่าช่วงบริเวณนี้มันเป็นช่วงของความผันผวนนะ คือช่วงกระชากกระชากกระชากเนี่ยช่วงของความผันผวน อาจจะเกิดจาก volume ที่เป็น spike ขึ้นมาด้วยเกิด sell stop hunting ด้วย นะครับฉะนั้นอาจจะต้องมาดูระยะสั้นๆแล้วครับว่าจะเป็นยังไงครับระยะสั้นๆก็จะสังเกตว่าราคาทองคำเริ่มยืนละ นะครับตอนนี้ยืนเหนือระดับ 2020 แล้วนะครับ ยืนเหนือ 2020 แล้วอันนี้ผมให้ดูซูมชัดๆนะครับลงมายืนเหนือ 2020 แล้ว คือรอบนี้เนี่ยผมยังมองว่าระยะสั้นๆน่าจะแกว่งตัวหลังจากที่ขึ้นลงแรงมาก่อนดังนั้นจุดที่ไม่ควรหลุดนะไม่ควรหลุดเลยลงมาก็คือ 2020 ตัวนี้สำคัญนะครับไม่ควรหลุดนะครับแล้วก็จุด break out อยู่ที่ประมาณ 2030 ถึง 2035 ตรงนี้เป็นจุด break out นะครับก็ถ้าทะลุแล้วยืนขึ้นไปได้ก็สังเกตนะครับราคาทองคำมันก็จะเป็นแนวออกเป็นสามเหลี่ยมนิดๆนะ ครับก็คือพักตัวละนะครับถ้าเบรกทะลุเหนือ 2030 ไปได้เป้าหมายถัดไปก็คงจะไปอยู่ประมาณ 2,050 แต่ในกรณีถ้า หลุด 2020 อาจจะมีโอกาสลงมาทดสอบบริเวณนี้ครับประมาณ 2,500 ถึง 2,700 เหรียญ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะที่เป็นไซด์เวย์ นะครับในกรอบพักตัวนะครับแต่พักตัวแรงไปหน่อยนะครับพอพักตัวมาจากกรอบตั้งด้านบนแล้วฮะเกือบ 2,100 นะฮะลงมาพักบริเวณนี้ก็ผมคิดว่าก็รอให้มันนิ่งๆก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยหาจังหวะเข้าไปซื้อนะครับตอนนี้แต่มองว่ามุมมองผมก็ยังมองว่าอิงทางด้านขาขึ้นอยู่ นะครับการพักลงมาบริเวณ 2020 ถ้าไม่หลุดทะลุ 2030 ไปได้มีโอกาสขึ้นไปลุ้นทดสอบแนว 2,050 เหรียญนะครับถ้าใครเก็งกำไรก็สั้นๆก็ดูกรอบแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็เทรดเก็งกำไรไปก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะผันผวนนะครับบิตคอยน์ขึ้นแรงทองขึ้นแรงลงแรงตลาดหุ้นก็ขึ้นลงสลับกันนะครับ ก็ช่วงใกล้ๆช่วงปลายปีแล้วเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากประชุม FED ก็เข้าสู่ช่วงคริสต์มาสอีฟละตลาดน่าจะเบาบางลงนะครับก็คงจะต้องจับตาดูในช่วงของปี 2024 ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้นักลงทุนโชคดีในการลงทุนนะครับแล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ